ยังคงเป็นที่จับตามองนะฮะกับความสัมพันธ์ของคู่รักอย่างธามไทและก็โฟร์ ศกลรัตน์นะครับหลังจากสาวโฟร์เนี่ยได้มีการโพสต์แคปชั่นเป็นนัยๆนะฮะทำนองที่ว่ารีบจีบตอนนี้สวยกว่านี้จีบยากแล้วนะซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยลือกันหนาหูนะครับในเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยอ่ายังดีกันอยู่หรือเปล่าหลังจากไม่ได้เห็นภาพคู่ทั้งสองคนมาพักใหญ่แล้วด้วยนะครับ ล่าสุดเลยอ่ะธามไทก็มีการโพสต์คลิป cover เพลงใหม่นะครับมีเนื้อหาในทำนองเศร้าๆอีกด้วย ชาวเน็ตก็เลยส่งกำลังใจให้นะครับแล้วก็ตั้งคำถามนะไอ้เพลงนี้คุณจะสื่อถึงใครหรือเปล่าครับล่าสุดนะฮะหนุ่มธามไทเนี่ยไขข้อสงสัยกันชัดๆนะครับหยิบยกคำถามจากแฟนๆมาตอบให้เคลียร์หลังจากถูกถามว่าเฮียจะสื่อถึงใครหรือเปล่าเขาไม่รู้แต่กอดๆนะคะส่งใจฟังตั้งแต่เช้าจนตอนนี้หยุดฟังไม่ได้ได้แต่นั่งซึมเสียงหรือใบมีดไม่รู้บาดลึกในใจหนูมากในใจผมก็มีเรื่องเศร้าอยู่พอดี ซึ่งธามไทได้ตอบกลับข้อความดังกล่าวว่าไม่มีอะไรครับชิวๆเรียกได้เลยว่าอ้าวถือว่าเคลียร์ไปดอกหนึ่งนะฮะอ่ะเพลงนี้ที่หนุ่มธามไท cover นั้นไม่มีอะไรในกอไผ่จริงๆครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ